ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 3 มีนาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับลงสนามทั้งหมด 9 คู่ และ 1 คู่คู่หลักที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ NBA สาขา 2 วันนี้ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Miami Heat ลูกบอลไฟเปิดบ้าน FTX Arena ตอน 6 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับต้อนรับการมาเยือนของ New York Knicks ครับทีมอันดับ 3 ในสายตะวันออกโดยเจ้าบ้านไมอามี่ครับโค้ชเป็นเอริกสโปสตราวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าอย่างทอมทิบโดครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่ครับชนะมา 2 เกมรวด โดยเกมล่าสุดสามารถเปิดบ้านเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ได้ 125-120 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นไทเลอร์ฮีโร่ครับเป็นแม่ทัพของทีมไปซะแล้วครับ 29 แต้ม 3 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ดันแคนโรบินสัน 20 แต้ม 2 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ส่วนเจ้าแบมมาเดบยอครับ 18 แต้ม 7 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์สุดท้ายไมอามี่เอาชนะเพเซอร์ได้อย่างสวยงามในเกมนี้ ส่วนทางด้านนิวยอร์กนิกส์ชนะมา 2 เกมรวดเช่นกันครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างเมมฟิสกริซลี่ แล้วก็สามารถเบียดชนะได้ในช่วงวินาทีสุดท้ายครับจาก 3 แต้มของ OG อนูโนบี จบไปด้วยสกอร์ 114-113 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นจาเลนบรันสันแม่ทัพของทีม 23 แต้ม 7 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เสริมด้วย OG อนูโนบี 19 แต้ม 3 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ครับแล้วก็ยังได้การ์ดตัวเก่งอย่างไมล์แม็กไบรด์ครับ 17 แต้มสุดท้ายนิกชนะได้แบบสวยงามจริงๆเกมนี้ ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านไมอามี่ยังคงเป็นเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับดวลเดือดกับจาเลนบรันสัน ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีกันมากครับฟอร์มในฤดูกาลนี้ถือว่าใกล้เคียงกันครับคู่นี้ผมให้คะแนนเท่ากัน ส่วนเดเวียนมิเชลจะได้ดวลกับมิเกลบิดเจสครับเรื่องของคุณภาพในการเล่นครับการสร้างสกอร์คิดว่ามิเกลบิดเจสน่าจะมีความแน่นอนมากกว่าโดยตำแหน่ง small forward วันนี้ครับเอริกสโปสตราตัดสินใจใช้เดนแคนโรบินสันลงสนามตัวจริงแทนแอนดรูวิกกินส์ที่เล่นไม่ค่อยดีครับดวลกับโจสฮาร์ดดุดันแล้วก็เล่นเกมรับดี ส่วนตัวคู่นี้ใกล้เคียงกันครับมีดีคนละอย่าง Power Forward แบมมาเดบยอครับก็จะได้ดวลกับโอจีนูโนบี้ครับเรื่องของเกมรับผมยกให้กับแบมครับแต่เกมรุกโอจีนูโนบี้ถือว่าเหนือกว่าเล็กน้อย โดยเซนเตอร์คนวงในวันนี้ยังคงเป็นดาวรุ่งอย่างเคเลียนแวร์ครับจะได้ดวลกับ KAT คาร์ลแอนโทนีทาวน่าจะสู้กันไม่ได้ตำแหน่งนี้นิวยอร์กนิกส์ดูดีกว่าชัดเจนจริงๆในการ rebound ครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน มีแค่ทางด้านนิโคลาโจวิชเท่านั้นครับเจ็บบริเวณมือน่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 19 มีนา ส่วนนิวยอร์กนิกส์ครับเป็นเซนเตอร์ตัวสำรองครับ อย่างทางด้านมิเชลโรบินสันสถานะเป็น day to day ครับอาการเจ็บข้อเท้าครับก็สถานะน่าจะ 50-50%ครับแต่ไม่ได้กระทบกับทีมเท่าไหร่ครับภาพรวมครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยฝั่งเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับนำโดยไทเลอร์ฮีโร่กับแบมเดบยอครับเสริมด้วยเดนแคนโรบินสันเดเวียนมิเชลและเคลลี่แวร์เป็นเซนเตอร์ ส่วนนิวยอร์กนิกส์ครับนำโดยหมาเทพจาเลนบรันสันกับ KAT คาร์ลแอนโทนีทาวเสริมด้วยมิเกลบิดเจสกับโอจีนูโนบีโดยมีโจสฮาร์ตเป็นจอมบูครับแล้วก็เน้นเกมรับนิวยอร์กนิกส์รั้งอันดับ 3 ในสายตะวันออก ส่วนไมอามี่ฮีทอยู่อันดับ 7 ในสายตะวันออก ซีซั่นนี้ก็ถือว่าไมอามี่ครับมีฟอร์มที่สู้ทางด้านนิวยอร์กนิกส์ไม่ได้ครับ Key MATCHUP ครับทางด้านไทเลอร์ฮีโร่จะได้ดวลกับจาเลนบรันสันซีซั่นนี้ไทเลอร์ฮีโร่เป็นตัวแบกของไมอามี่ 24.1 แต้มต่อเกม ส่วนจาเลนบรันสันอยู่ที่ 26.1 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 49 เรียกได้ว่าแม่ทัพของทั้งสองทีมก็เก่งทั้งคู่ครับ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นบาสที่สูสีคู่คี่พอสมควรครับ แต่การที่จิมมี่บัตเลอร์ครับออกจากทีมไมอามี่ฮีทไปครับไมอามี่เองก็มีปัญหาอยู่บ่อยครั้งตอนเจอกับทีมใหญ่ๆครับ ซึ่งวันนี้ก็เทียบผู้เล่นทั้งแนวรุกแนวรับแล้วครับ ทีมเยือนอย่างทางด้านนิวยอร์กนิกส์ดูดีกว่าไมอามี่ค่อนข้างชัดเจนครับ เสียเปรียบแค่เรื่องเสียงเชียร์เท่านั้น วันนี้เป็นต่ออยู่ประมาณ 5 แต้ม แต่ผมมองว่าน่าจะข้ามฟากได้ยืนฝั่งจาเลนบรันสัน ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ